แม้ว่าลีกฟุตบอลจากตะวันออกกลางอย่างซาอุดิโปรลีกครับจะสร้างความฮือฮาในการดึงตัวนักเตะซูเปอร์สตาร์ไปร่วมทีมมากมายในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แน่นอนครับว่านั้นทำให้หลายคนนั้นต่างพูดถึง และเป็นกระแสที่น่าตื่นตัวสำหรับฟุตบอลเอเชียแทบจะไม่มีใครคาดคิดเลยครับว่าอยู่ๆจะเห็นเนย์มาร์มาอยู่กับอัลฮิลาล คริสเตียโน โรนัลโด ซาดิโอ มาเน่อยู่กับอัลนาเซอร์ คาริม เบนเซม่า เอ็นโกโล กองเต้เข้าร่วมอัลอิติฮัดหรือจะเป็นโรเบโต ฟิร์มิโนครับจะย้ายไปสังกัดทีมน้องใหม่อย่างอัลอาลีซึ่งจากสิ่งที่เราได้เห็นครับการลงทุนเม็ดเงินมหาศาลในลีกซาอุดิอาระเบียน่าจะเปลี่ยนรูปโฉมลีกอาหรับให้ฟีเวอร์ได้อย่างแน่นอนแต่ทว่าครับพอมองกลับมาในความเป็นจริงซาอุดิโปรลีกได้เริ่มลงเตะกันไปราวๆ 1-2 เดือนจะมองเห็นได้ชัดเลยว่าสโมสรบางสโมสรกลับไม่ได้มีแฟนบอลท้องถิ่นตอบกลับกระแสอย่างล้นหลามมันในช่วงเริ่มต้นอาทิเช่นหลังเกมระหว่างอาริยาดเปิดบ้านชนะอัลอิติฟากที่มีทั้งจอร์แดน เฮนเดอร์สันและจอร์จินิโอ ไวนาดุมเป็นซูเปอร์สตาร์ชูโรงในเกมดังกล่าวแถมยังมีทางด้านของสตีเวน เจอราร์ดครับเป็นผู้จัดการทีมของอัลอิติฟากแต่ทว่าในสนามกลับมีแฟนบอลเข้าชมเพียงแค่ 696 คนจากจำนวนความจุทั้งหมด 15,000 ที่นั่งมันจึงเห็นได้ชัดเลยครับแม้ว่าตัวเลขผู้ชมโดยรวมนั้นจะเพิ่มขึ้นแต่ก็ยังคงมีบางเกมเช่นกันที่ได้รับความสนใจจากแฟนบอลนั้นน้อยมากๆแม้ว่าทางซาอุดีโปรลีกครับจะประสบความสำเร็จในแง่การตลาดที่สามารถขายลิขสิทธิ์ให้กับทั่วโลกได้มากกว่า 130 ประเทศแต่เมื่อการถ่ายทอดสดออกไปสนามบางสนามแทบจะไม่มีคนดูมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าอาจจะส่งผลลบต่อภาพลักษณ์วงการฟุตบอลในประเทศมากกว่าจะเป็นในแง่บวกใช่ไหมล่ะครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ